สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนนะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะเป็นชุดดักไก่นะครับผมนะชุดดักไก่ป่านะครับคุณลูกค้านะนะครับผมชุดดักไก่ป่านะครับชุด3 1เปนหลักนะครับผม นะชุดเดียวนะฮะบ่วงเดียว3 1นะหลักนะครผมผม31หลักนะครับผมนะชุดบ่วงเดียวนะฮะชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ,ะว่าอุปกรณ์ที่เราทำนะ,ะเป็นทำด้วยอะไรมั่งนะครับผมนะนะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ,ะชุดแรกนะครับผมก็จะเป็นชุดบ่วงเดียวสาเป็นหลักและหลักท้องเหลืองนะครับผมห่วงท้องเหลืองมีตัวล็อกนะครับผมนะฮะ มีตัวล็อกด้วยนะครับผมนะตัวนี้นะสามิเป็หลักนะคะรับผมสามิเป็บ่วงนะบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับผมนะบ่วงกว้างห้านิ้วนะครับผมนะบ่วงกว้างห้านิ้วนะมีตัวล็อกนะมีตัวล็อกด้วยนะครับผมนะตัวล็อกด้วยนะครับแล้วก็ห่วงที่เราใช้ก็จะเป็นห่วงทองเหลืองนะ,ะโอเค หลักยาวประมาณ6นิ้ว5้านะครับผมหลักยาว6นิ้วห้านะครับคุณลูกค้าก็ผมจัดส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมนะทั่วประเทศไทยนะครับผมแล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับเรามีเก็บปลายทางด้วยนะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะครับผมนะก็เก็บเงินปลายทางได้นะ โอเคนะของมีพร้อมส่งเลยนะเพราะว่าของมีสต็อกมีเยอะนะครับผมมันจะมีอยู่ในลังนะนะอยู่ในลังอีกอีกหนึ่งังนะครับผมประมาณ20ชดุดแล้วก็ตรงด้านี่ประมาณ20ชดุดนะประมาณนั้นก็จะมีพวกที่ดักทองพรอะไรพวกนี้มีหมดเลยนะครับผมที่ดักนกเขานะที่ดักนกกวักนะครับผมนกอีลุ่มนะสำหรับทลิปนี้ผมลงเฉพาะบ่วงของ ที่ดักไก่นะใครที่จะดูพวกลกสตาร์บอะไรพวกนี้นะครับเป็นลกกยางอะไรพวกนี้ก็สามารถเข้าไปที่ช่องผมนะแล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังนะจะมีหลายคลิปนะที่ผมลงไปก่อนหน้านี้เป็นพวกดักพังครนนะครับผมดักกวากีะรุ่มนะครับผมแล้วก็ดักไก่ก็มีลงบ้างนะครับผมก่อนหน้านี้ก็หลายคลิปอยู่นะที่ผมลงไปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็เข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะครับผมนะ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไปสาธิตนะให้ลูกค้าได้ชมฮะให้ลูกค้าได้ชมสาธิตวิธีการใช้งานนะครับผมผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยช่วงนี้นะครับงานยุ่งเลยนะครับผมนะก็ใครที่สนใจอยากได้นะเอาไปใช้งานนะครับผมติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับผมติดต่อมาก่อนได้นะครับผมไม่ต้องซื้ออะไรติดต่อมา นะครับผมจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับที่ดักไก่อะไรพวกนี้ได้นะครับผมนะขอให้โทรมาตามเบอร์ผมได้เลยนะใครที่จะสอบถามอนอกเรื่องนะครผมได้ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็จะส่งทุกวันนะยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวนะที่เราไม่จัะส่งนะโอเคนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปให้เยอะๆนะครับผม ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมคลิปผมนะจากช่องผมนะคุณค่ยบางอีนะครับผมสำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้าสวัสดีครับ